สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาอยู่หน้าบ้าน ของผู้กองมิตรนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับผู้กองมิตรนะครับที่ให้รีวิวนะครับแบ่งปันไอเดียบ้าน โมเดิร์นนะครับ โทนสีปูนล็อบหลังนี้ให้ดูเป็นไอเดียนะครับเป็นบ้านสวนนะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านที่พักอาศัยเลยก็ได้นะครับ มีฟังก์ชันอยู่ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็มีระเบียงนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถนะครับ ก็จากที่สอบถามนะในส่วนของงบประมาณนะครับตัวบ้านก็อยู่ประมาณ สามแสนนะครับ แต่ถ้ารวมโรงรถด้วยก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนนะครับ สามแสนเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นบ้านที่เจ้าของบ้าน สร้างเองด้วยนะครับแล้วก็จ้างช่างด้วยนะครับ ก็เป็นบ้านน่ารักเชียวนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหลังคาก็เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ดูมุมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าเป็นบ้าน ที่ดูทันสมัยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางเดินท่านผู้ชมนี่ครับเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ ก็มีสนามหญ้าอยู่ด้านหน้านะครับ โรงจอดรถขนาดยาวเลยนะครับอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็มีระเบียงนะครับระเบียงระเบียงมีอยู่สองระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้ครับแล้วก็ระเบียงด้านหน้านะครับบ้านนี้ก็หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ระเบียงตรงนี้ก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ตัวบ้านครับจะมีความยาวอยู่ที่เก้าเมตรนะครับฝั่งทางนี้ลึกอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบนะครับส่วนฝั่งทางนี้ลึกอยู่ที่สี่เมตรนะครับ เรามาดูฟังก์ชันระเบียงตรงนี้กันนะครับก็เป็นระเบียงเหล็กกล่องครับตัวบ้านก็สูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนนะครับนี่ครับมีบันไดขึ้นนะครับตรงนี้ ครับจะเป็นระเบียงที่อยู่ทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะครับเอาไว้ออกมานั่งกินลมชมไม้นะครับจิบกาแฟยามเช้ายามเย็นได้นะครับ เป็นระเบียงเหล็กกล่องนะครับทาสีดำ ราวระเบียงก็เป็นเหล็กกล่องสองคูณนิ้วนะครับส่วนเหล็กตั้งตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ กระเบื้องก็ขนาดหกสิบคูณหกสิบเลยนะครับเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านนอกกันให้เสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาเหล็กกล่องขนาดสี่คูณสี่นิ้วนะครับทาสีดำนะครับ ฝั่งทางนี้ก็อยู่ในส่วนของทางทิศตะวันออกตัวบ้านนะครับ กระจกตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง บานกระทุ้งนะครับกระทุ้งข้างนะครับเป็นหน้าต่างบานยาวเลยนะครับ ด้านหลังครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นช่องแสงของห้องน้ำนะครับ ก็ดูเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับคนที่ชอบบ้านหลังเล็กกลางสวนนะครับราคาประหยัด สามแสนนะครับ ไม่รวมโรงจอดรถถ้ารวมโรงจอดรถด้วยก็ประมาณ สามแสน เกือบ สี่แสนนะครับ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ตัวนี้สี่เมตรนะครับ ตัวนี้สองเมตรห้าสิบนะครับรวมเป็นหกเมตร ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ผนังก็จะทาเป็นสี เอ่อเขาเรียกว่าสีล็อบนะครับ เป็นสีล็อบเลยนะครับ เสาระเบียงด้านนอกจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับที่จะเข้าไปดูในส่วนของภายในก็คือระเบียงนะครับขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ เป็นเหล็กกล่องประตูบานยาวเลยนะครับ สไลด์ตรงกลางสองบานนะครับแล้วก็ฟิกซ้ายขวานะครับอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียว เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับเป็นห้องโถง ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับบ้านนี้เน้นห้องโถงเพราะว่าเป็นบ้านสวนนะครับ ห้องโถงก็อยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีขาวนะครับเป็นสีสว่าง ช่องแสงช่องหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของฟังก์ชัน ห้องโถงครับของตัวบ้านนะครับเป็นบ้านแบบมินิมอลมินิมอลนะครับ บ้านหลังเล็กๆนะครับ ฟังก์ชันห้องนอนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันห้องน้ำครับห้องนอนก็มีขนาดอยู่ที่สามคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็มีประตูนะครับลายโมเดิร์นสีเทานะครับ วงกบก็เป็นไม้นะครับ ขนาดห้องนอนประมาณนี้นะครับ มีช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับอยู่ด้านหน้าสองช่องแล้วก็อยู่ตรงระเบียงตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ กระเบื้องปูพื้นก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ด้านบนก็ได้ยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วสองโคมนะครับ ไปดูมุมตรงข้ามหน้าต่างกันนะครับจะได้ ประมาณไหนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ มีปลั๊กมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าต่าง ก็นี่เป็นภาพรวมของห้องนอนนะครับ ต่อไปครับห้องน้ำครับห้องน้ำก็ขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ มีห้องเดียวนะครับก็ถือว่ามีครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับผิวหยาบ ลายสีเทาเข้มนะครับ กันลื่นนะครับชักโครกทูพีทถังน้ำโถนั่งนะครับ ผนังก็เป็นกระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะเลยนะครับ มีในส่วนของ อ่า อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับแล้วก็กระจกเงานะครับ หน้าต่างก็รีวิวไปแล้วนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วหนึ่งโคมนะครับ เดี๋ยวดูมุมตรงข้ามประตูกันนะครับ ก็ไม่มีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับก็ทำพื้นให้ต่ำนะครับ slope ไหลลงไปที่ floor drain นะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามประตูนะครับประตูก็เป็นประตู ยู พี วี ซี ครับ ลายลูกฟักนะครับ ก็ทำพื้นให้ slope ไปที่ floor drain นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอเคครับบ้านหลังนี้ก็ไม่มีฟังก์ชันเยอะนะครับ แต่มีครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงสองระเบียงนะครับ แล้วก็โรงจอดรถนะครับ งบประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่แสนถ้ารวมโรงจอดรถด้วยนะครับ ถ้าไม่รวมเฉพาะตัวบ้านก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไปเป็นไอเดียนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้บ้านนี้ไปเป็นแนวทางเป็นไอเดียก็นำไป เป็นไอเดียเป็นแนวทางได้นะครับ ถือว่าเป็นบ้านหลังเล็กนะครับ อยู่กลางสวนนะครับ เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ ชอบนะครับ ชอบสันโดษนะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงวัยเกษียณนะครับ ออกมาอยู่ในส่วนของด้านนอกของหมู่บ้านนะครับ ก็สร้างบ้านหลังเล็กหลังนี้ไว้อาศัยอยู่ได้นะครับ อยู่กันคนเดียวนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ